โอเคคันที่ซ้ายป่ะ
รอบนี้มันไม่มีอะไร
คราวนี้ด้านไหนอะ
ซ้าย
มีอะไรให้ซ่อน
ในพุ่มไม้ไหม
นั่นดิซ่อนข้างนอกน่าจะ work กว่ามั้ง
ลองตึกไปลองดูตึกซ้ายอ่ะ
ดูตึกซ้ายตอนแรกก็ไปโรงอาหาร
เอาจริงปกติการเล่นการเล่นวิ่งไล่จับเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เล่นกันในอาคารเลยนะ
อืม
เอาตึกไหนกันแน่
เอ๊ะแต่เราเล่นในอาคารนะ
ตึกซ้ายตรงไปสุดตรงต้นไม้
อ๋อ
อย่าเพิ่งมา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 
ไอ้ไอ้ตึกนี้ไหวเหรอ
ลองลองดูอะ
ก็ก็ก็เดี๋ยวยืนขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เด็กเด็ก
ขอทำใจก่อนเปิดประตู
เฮ้ยจุ
โอ้โหโอ้ย
ห้องพยาบาลนี่หว่า
พยาบาลกูเข้าแล้วกูเดียวแล้ว
ไปได้ยัง
มาเลยน้องใหม่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
หลบหลบหลบ
ไปแล้วเดี๋ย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 ว
นี่นี่นี่ไงเออหลบตรงนี้เลยเออ
อ้าวอ้าว
คือใครวะคือรันเปียวเปียวดูสตาร์เราต้องกันอยู่แล้ว
คือหลบอินดี้มาก
ครับมามานั่งให้สบายใจก่อนนะ
คือค่าหลบเอาหามากเลยตอนนี้
หมอบดิหมอบอย่างเราก็ไม่เห็นนะโซล่า
ลายนี่ก็ตื้อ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 จังเลย
ละหมอบ
เตรียมกดอี
อะไรอะถาม
ทะลุประตูได้ไหมเนี่ย
ขอใช้งานขอใช้งานเตรียมกดอีเตรียมกดอี
มีใครเขียนแมนกลางไว้เนี่ย
เปิดปุ๊บกดแม่ง
ก่อนแต่มั่นใจนะว่าไม่เห็น
เอาเฮ้ยอะไรวะ
เละกันหมดแล้วครับ
ไปห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ช่วยกันอี
อะไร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 
เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรติดเปิดดิแน่จริงเปิดดิ
ก็เหลือแค่นั้นเลย
ปิดประตูดีกว่า
เฮ้ยมันมีประตูเขาเอ้ยมันมีประตูตรงนี้เชื่อมเปล่า
เออมีมีประตูเชื่อมมีประตูเชื่อม
เฮ้ยประตูเชื่อมเออ
นี่
ไปดิผม
เฮ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เหลือใครเหลือห้องใคร
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เมื่อกี้เราอุตส่าห์ช่วยกันกดอีกันตั้งนาน
ไปพุ่มไม้ไหม
ไปตรงข้างหลังนะครับตรงตรงประตูตรงข้ามข้ามห้องไปเลยข้ามตึกไปเลยแล้วหลังสุด
ข้ามตึกมันมีตึกนึงเหรอ
มีตึกนึงครับผม
ตึกไหนตึกไหน
เดี๋ยวทะลุทะลุตึกนี้ไปครับมีตึกนึง
เอาทะลุกลางไปทะลุกลางไป
เดี๋ยวทะลุตึกไหนตึกไหน
ตึกกลาง
พยาบาลแล้วก็ทะลุอีก
กลางเหรอ
ตรงไปเลยครับมันจะมีตึกใหญ่ๆตึกนึง
ไล่ไล่
เนี่ยอันเนี้ย
หลังเข้าไป
ตึกตรงกลางแล้วก็เข้าไปข้างหลังอีก
เนี่ยอันเนี้ย
โอเค
โอ้เดินไกล
ไกลมาก
ไกลมากไอคนหาก็หาแล้ว
หายอย่าเพิ่งนะหายอย่าเพิ่งนะ
คนหาอย่างน่าสงสาร
เล็กใช่ไหมจิ๊บเล็กใช่ไหม
อืม
อย่าเพิ่งหานะ
บ้านมากนั่งกด E รัว
เออ
มันยังมีตึกไหมเนี่ยจะได้ทำใจ
ตึกนี้น่าจะเป็นตึกที่สนามบาสปะ
โอ้
ไม่รู้
อย่าเพิ่งปิดดิ
โ
อุ้ย
ไม่มีอะไรให้ซ่อน
สนามบาสล็อก
เฮ้ยมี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 ถอยดิถอยดิหลบตรงนี้แหละกู
เร็วเรากำลังเดินไป
เฮ้ย อี
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออเออ
เอายัง
เอาเลย
เฮ้ยโอเค ตึกนี้ใช่
เล่นซ่อนแอบในโรงเรียนไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่ไงวะ
ออกแล้วไป
เอ้ยไปอยู่ตรงนั้น
กำลังจะเนียนๆเชียว
<laughs>
เราแสงเลย
อะไร
เห็นได้ไงวะ
ก่อนแม่ง
อ๋อเห็นเห็นตรงนี้ว่ะ
เอางี้ไหมซ่อนอยู่บริเวณตึกซ้ายขวากับกลางไหม
ซ้ายขวากลาง
มันจะได้หานานๆหน่อยอะไวมาก
ซ้ายขวาแล้วก็กลางเหรอ
ตึกไหนก็ได้
สาม ตึกเลยเหรอ
ตอนนี้ใครปิดเนี่ย
ไม่ใช่เรา
เราไปแหละ
ทำร้าย
แล้วสรุปคือสามตึกหรือไงข้างนอกจะ
นอกอาคารนั่งเลยนอกอาคารนั่งเลย
นอกอาคารเปล่า
ต้นต้นไม้รอบๆอาคารครับผม รอบอาคารหลักเดียวนะ
คน ผ่านเราไปหนึ่ง อี เอ
อี เอ
ตามต้นไม้นะรอบๆแมวในอาคารนะ
อือฮึ
โอเคเริ่มเลยยัง
เริ่มเลย
เริ่มเลย มันกว้างอยู่เริ่ม
คือซ่อนได้ถึงใช่ไหมเนี่ยข้างนอกเนี่ย
อะไรอะตอนไหนอะ
พอฝั่งขวาหรือก็มาซ้ายได้
อ๋อ
เอาหมดแต่ว่าไม่ไม่ไม่ไปโซนอื่นนะ
โซนอื่นอะไรเงี้ย
เอารอบตึกเอารอบตึกหลักอย่างเดียวก็ได้
โอเครอบรอบตึกหลักเนาะ
เอากันเหรอเนาะจะได้วิ่งไป
สวัสดีค่ะ
ได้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 
สวัสดีค่ะ
เดินโดนเอง
โอ้ยน้องตายเกี่ยวเลย
เราจะรู้อยู่ตรงไหนเห็นตัวละกระโดด
โอ้โหเจอแต่พุ่มไม้
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวใคร
อืม
แล้วเดียว
ใครวะ
เดี๋ยวใครวะ
เอา
โอ้ยมึนหัว
แม่งตาม
เปียว
เฮ้ยพับจอเฮ้ยเกมพับจอ
มันเปรี้ยว
จ๋า
เปรี้ยว
จ๋า
ฉันได้กินเธอ
ไม่นะ
ฉันได้กลิ่นเธอ
ไม่
ปิดปืน
จะมาน้อง
ปิด
ฮะ
อุ้ย
โอ้งามงามขาช่างสวยงามเหลือเกิน โอ้ฟินโอ้เห็น
รู้สึกอย่างนี้ยากไงไม่รู้แฮะ
เห็นเราด้วย
มันไม่มันไม่ใช่ยากหรอกที่ซ่อนหาง่ายมากเพียงแต่ว่ามันกว้าง
โอ้งามขาที่สวยงามเหลือเกิน
ทะลุพุ่มไม้ที่สวยงามมา
กรกับคุณนิว
อืม
นิสัยดี อยู่ตรงปันที่สุด
อย่า
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
หาว่า
เฮ้ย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 ใครใครวิ่ง
นิวคุณนิววิ่งอยู่เดี๋ยวหาก่อน
โอ้ย
ใช่
เฮ้ยมีแสง
ก่อนอยู่ไหนวะ
ใครเรืองแสง
กำลังดูฝั่งงามขาสวยงามอยู่เลย เดี๋ยว
เรืองแสงแล้วมันเรืองแสงแล้วหลบในพุ่มไม้ไม่พ้นละ
ต้องวิ่งออกมาแลดแน่นอน
ออกมาแล้ว
ก่อนมอบตัวซะจะได้เป็นภาระของลูกหลาน คดีนี้จะได้ปิดนะก่อนเร็ว
เมื่อกี้ผมเห็นโซลันผ่านไป
ตัวเถอะก่อน
โอ้ย
เออ
เป็นภาระของลูกหลาน
เหรอ
เมื่อกี้นี่ผมหลบอยู่ตรงนี้พี่ลักเดินผ่านไปเลยอะ
เปรียวมันเปรียวยีปิกไง
เกี่ยวไง
ตอนนี้ไปที่ไหนกันไปน้องไม้เอาเนี่ยไหน
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหน
ตรงไหน
เอาตึกกลางแบบเดิมแล้วกัน
การแบบเดิมเหรอเนาะ
เออนั่นเด็กอีปิกสุดแล้ว
ผมว่าตึกกลางกับตึกขวา
จริงอ่ะ
สองตึกแค่นั้นนะ
ดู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 ที่หลบเราเลยทุกคนดูที่หลบเราดิ
พอจริงอ่ะพื้นที่ข้างนอกมันก็ใช้ได้นะเพียงแต่ว่ามันจะเดินมั่ว <laughs> มันไม่ค่อยมีที่มันมีที่หลบเยอะเพียงแต่ว่ามันเป็นพุ่มไม้หาง่ายๆกันหมดเลยแหละ
พึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่หันหลังมาด้วยว่ะ อีก ไม่หันหลังมาด้วยว่ะ โอ้ ไม่น่าทักเลยกู
เฮ้ย
ก่อนเป็นแล้วเหรอ
ถ้าไม่ถ้าไม่ทักน้องไม้ก็ไม่หันหลังอ่ะ
อ๋ออย่างนี้
โคตรเนียนเลย
ทำไมทำไมรอบนี้เราแตะได้แต่ต้องมากับพ่อแม่นะ
อุ้ยน้องไม้แต้มเยอะอ่ะคุณครูด้วยดิวคงด้วย
เอางี้ไอ
เลข เลขเลขเลขน่ารักจังเลยอ่ะ เลขอะไรไหม
เลขอะไร
สิบสาม
มงคลเลขมงคล
หลบอยู่เอออันนี้หลบอยู่ไหนนะ
ในตึกกลางไง
ตึกกลาง
เดี๋ยวใครมาหลบแล้วไม่ปิดประตู เดี๋ยว
กูเอง
สโมกวีดสโมกวีดเอฟรีเดย์
เฮ้ย
เฮ้ยนายสกูตก
เฮ้ยนายเปิดดิ เปิด
ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้ ครั้งนี้เราไม่หมอบด้วย ครั้งนี้เราไม่ได้หมอบด้วย
เฮ้ยพี่กิฟ
นายเราสบู่ตก
พี่กิฟ ถ้าเกิดพี่พี่ปิดประตูไปผมก็อ้อมมาแตะพี่ได้อยู่ดีนะ
ใช่รู้รู้แต่ก็หมายถึงทำเมื่อกี้มันทะลุประตูอะ
อ๋อประตู
หนึ่งนาทีสามสิบวิฮะ
อืม
เหลือเหลือกี่คนเนี่ย
โอ้โหเหลือห้าคน
ห้าเลยนะ
Smoke weed smoke weed every
เฮ้ย
เฮ้ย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 
สี่
โซล่า
สี่แล้วชัวร์
ต่อตาเลย
เฮ้ยกระโดดหนีโดดไม่ได้อะไร
เกมการกระโดดซะละแบบนี้มันการกระโดด
กันกระโดด
อันนี้รอบสุดท้ายป่ะเนี่ยมันมีกี่รอบ
สิบสองครับผม
อันนี้รอบ
โอ้แม่ง epic
อุ้ย
แต่เอ๋ละคุณ
รู้อีก
รู้อีกเว้ย
ชิบหายแล้วเหลือใครแล้ว
เหลือสองเหลือสามคนรัดเปียวคุณครูกิบเล็ก
โอ้ยติดติดติด
เฮ้ย
เรา
อากาศเย็นมากเลยในห้องน้ำ
เนาะ
มาจนตอนแต่ที่ไปคือเด็กพวกนั้น
ในห้องน้ำอากาศเย็นมาก
เฮ้ย
เราพวก
เหลือใครเนี่ยมันเปรี้ยว
ห้องน้ำเย็นมาก
แล้วเดี๋ยว
ลั่นกับคุณครูคุณครูหาห้องน้ำชายเลยเฮ้ยเฮ้ยตาฝาด
เออเออใครอยู่นี่
เฮ้ยก่อนนะพี่เอง
อ๋อเหรอ
แย่งใจตรงกัน
เปิดปิด
อุ้ย
แมงมุมเหรอลันเปียว
ใครมาเปิดประตูใกล้เลยวะ
อืมดูแล้ว
ดูแล้วห้องนี้ห้องนี้
ไม่ทัน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้จบก่อน
แต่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 
ก่อนห้องไหนอะ
ในส้วมเหรอ
ส้วมหญิง
ทางส้วมอ่ะ
เป็นเหรอ
โอ้ คุณครู
นี่นี่เราหลบตรงนี้ เห็นเห็นแต่ไม่เห็นแต่ไม่
เอาไงคันนี้คันนี้เอาข้างนอกแล้วอันนี้ข้างนอกหรือข้างใน
ข้างนอกไหม
ฉันว่าจริงๆในตึกก็สนุกสุดแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออในตึกเรือ
น่าเกรียนอ่ะ
ดีลันเปียว
เป็นคนหาแล้วเนี่ย
ลันเปียวสวัสดีลันเปียว
ตะกี้อุตส่าห์รอแล้วโถ
สวัสดีลันเปียว
สวัสดีมีอะไรอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ก่อนเราช่วยหาอะไรมิสุเมะกับมิสุวะมาช่วยหาเลยนะ
อ่ะมิสุเมะมิมิสวะโอเค
มือไหม
เดี๋ยวจะหาโซระด้วยจะกลายเป็นมิสวะโซระ
What
พี่ตัวโซละ
เออดีดีดีแกไปหาเลย
จะกลายเป็นแล้วก็เออเหรอมิสวะบวกโซระกลายเป็นมิสุเมะโซรันเออ
เออมองแป๊บ
ใครเปิดปิดประตูเล่นวะ
นั่น
เขา
ไอ้รู้แล้วรู้แล้วห้องนี้
หลบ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 โดนนั่นแหละเหมือนตัวครั้งแรกอะ
ใครใคร
ไปละไปที่อื่นละ
ก๊อกก๊อกก๊อก
เปิดประตู
เปิดออกดูห้องน้ำชาย
เอ๊ะ
ใครมานะ
เดี๋ยวนะใครได้ยินเสียงก่อนประตูรัวๆไหม
ไม่ยิน
ผมก็
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ชัดเจนมาก
เกียนกับประตู
ตอนนี้ผมกำลังหาคนอื่นอยู่ได้เสียงประตูกึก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 
โคตรเกลียดอ่ะ
รัวๆอยู่ใครใครใคร
มันเดียวผม
นี่ไง
เอออย่าคุณดิวทำธุระอยู่เดี๋ยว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 ทำไมต้องหันหลังแตะ
ตัวเอง
ต้องหันหลังแตะ
ใครก็ได้มาช่วยห้องที
เร็วๆพี่นิ้วเร็ว
เดี๋ยวคุณนิวทำไมต้องหันหลังแตะด้วย
เราเราจะไม่ยังไม่ไปห้องคลิปเล็กนะเนื่องจากเพราะว่าจะรอให้นิ้วเมื่อยก่อนดีกว่า
มือโผล่มาแล้ว
ถ้าเมื่อยมาเหรอตาย
newzkung ยา
คุณนิวเฝ้าเองคุณ
newzkung อย่าเข้ามาห้องนี้ดิเชื่อเรา
หัวใครหัวว่าน่ากลัวจังไหน
โคตรโหด
โอ้ยวิศวะเชื่อดิ
สวัสดีครับ
เขาทำอะไรกัน
หาจุดพักอยู่อะ
อันดิ
ในห้องนี้
โอ้ยอุ้ยเออโดด
เฮ้ยเปิดได้แล้วเมื่อกี้
โดนแล้วโดนแล้ว
ใครใครใครมือใครโผล่มาวะ
เฮ้ยมึงโดนแล้วมึงก็ไปกูด้วย
ไม่กิบเล็ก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 
แล้วก็ปล่อย
กิบเล็กกิบเล็กมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนกิบเล็กกิบเล็กมานี่มานี่ข้างหลัง
ห้องนี้น่ารักจัง
เธอหลบ
นี่น่ารักห้องไหนร้านเปียวห้องไหน
เธอหลบอยู่ตรงนี้
นี่แหละแม่ง
ทำไมฮะ
เปิดสิเปิดสิไปแล้ว
เปิด
เอออย่างเงี้ยเพื่อให้โดนไง
ความจริง newzkung กับโซล่ามากดแตะตรงเนี้ยไม่ติดนะเราเดินมาตรงเนี้ยแตะ
เออ
รู้ไหมเราแปะข้ามกำแพง
เอออาจารย์อาจารย์
ง่ายๆคือ Garry's Mod อะถ้าเกิดหมดเนี้ยถ้าเกิดเล่นหมดเนี้ยอย่าชิดกำแพงมากเกินไปไม่งั้นไม่งั้นจะโดนแปะได้
ไหนเนี่ย
กันเลย
แล้ว
ทำอะไรกัน
เฮ้ยแต่มารถสุดท้ายแล้วเอาเอาเอาทั้งอาคารไหมเอาทั้งโรงเรียน
เอาทั้งหมดเลย
โอ้โหแล้วผมหาเนี่ย
เดี๋ยวนะใครเป็นอ่ะ
เขาเอง
เอา newzkung เหรอ
นิวคุงน่าสงสาร
เชื่อแมงลั่น
คุณครูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไง
เราติด
เราเลือกเล็กมากกว่าแปะตรงประตูแปะไม่ติดแต่แปะตรงกำแพงติดใครวะคิตตี้มาสเตอร์เรารู้ว่าถ้าเกิดเรามาตรงนี้กิบเล็กจะไล่เรา
ช่วยกันหาเลย
ไม่บอกแล้วนะ
ใครเดินอยู่นั่นน่ะ
สีอะไร
สีฟ้าใครเดินไปหลังสุดนั่นน่ะ
กูเอง
โอ้โห
นี่คือไม่ได้แอบกันนะวิ่งกันตลอดปะ
ผมเดินเล่นอยู่อะผมเดินเล่นคนเดียว
เดินจะกับเดินสวนสยามเลยได้เอง
ใช่
ห้องน้ำสะอาด
เคยเซ็นหาเนี่ย
เคยเห็นเราเดินบ้าง
เขียนนี่ไอ้ก่อนเดินผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวห้องน้ำสะอาดมากจ้า
เราสีฟ้า
เราอ่ะสีเขียวนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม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 
ไปแล้ว
ไปทำไมครับผม มานะครับผม
ไปหน่อยดิ
ใครหาเนี่ย
ฮะ
ใครเป็นคนหาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนาทีสามสิบวิเดี๋ยวไป
อืม
อยากจะรู้ว่าใครหา
หายไปไหนวะเดี๋ยวคงหายไปไหนอ่ะทำไมให้ผมหาเอาดิ
เย้
อยู่ไหน
หายอ่ะอยู่ๆก็หาย
เออ
อยู่ไหน
สิบวิแล้วก็
อยู่หายไปไหน
จุดที่รู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษ
เราอยู่จุด จุดที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเลย
ตอนเราอยู่จุดที่
อยู่อยู่หลังโรงเรียนเราอยู่หลังโรงเรียน
แม่งหาไม่เจอ
อย่าบอกอีกนะมันกะกว้างหรืออะไรนิดเดียว
เราอยู่จุดที่สำคัญที่สุด
เราอยู่หลังอ่ะเราเราไปให้เราอยู่
หาก่อน
เราอยู่หนามบาส
เราอยู่จุดที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน เราอยู่จุดที่สำคัญที่สุดของโรงเรียนเลย
ห้องสมุดเลย
แถวนี้ต้นไม้เยอะเนาะ
ไหนวะ
เราอยู่แถวแถวแบบพวกเล่นบาสอะไรเงี้ยเล่นกล้าม
ผมอยากจะบอกว่าผมอยู่ตรงที่ที่มาเจอผมอ่ะ
ฉันว่าฉันเห็นนายเดินอยู่นะ
ใช่เมื่อกี้ไง newzkung มาเห็นผมก็ผ่านผมไปอีกแล้วพี่กิ๊ฟเดินเจอมาเจอผมก็เดินผ่านไปอีกแล้ว
ต้นไม้มันเยอะ
การหมดเวลาและยืนดีกว่า
ได้หมดเวลาแล้ววิ่งเลย
ดีกว่า
ที่เราอยู่ที่ที่เราอยู่นี่แบบเป็นที่สำคัญกว่าห้องสมุดเลยนะคุณทำไมคุณกิ๊ฟคิดว่า
ที่ที่เรา
สำคัญที่สุดของโรงเรียน
สามารถเอนกายได้นะเออ
ที่ที่เราอยู่นี่คือตอนนี้โล่งแจ้งแล้วเราเราก็ยืนสปิน
เราอยากจะบอกว่าเราเดินกลางถนนอยู่แหละ
จะบอกว่าหาไม่ใครไม่เจอเลย
แล้วก็หลบต่อดีกว่า
เอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิมันเหลือเวลานิดเดียวแล้วยังจะล็อกอีก
ชิมิชายชิมิชายชิมิชายรถชิมิชาย
ตอนนี้เรา
จบเก
เราอยู่หน้าโรงเรียน
เกมพอดีแล้วก็ลูกตูด
เย้
เย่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 
เนี่ยเราไม่ใบเลย
ของเราอยู่ห้องครูใหญ่
จินนี่ชายชนะ
จินนี่ชายชนะ
ตัวทองเลยเย็ดแค่บินไปแล้วครับผม
น้องไม้
สำคัญจริงๆที่ที่สำคัญที่สุด
ทำไมได้ยี่สิบได้
น้องไม้น้องไม้
คนหาเจอบ่อยไงแล้วก็แปะคนอื่น
น้องไม้สีทองน้องไม้เป็นโกลเด้น
นี่อยากรู้ไหมเราเดินยังไง เฮ้ยพี่กิฟ newzkung รู้ไหมผมเดินเดินยังไง
อุ้ย